คือปกติการปั๊มหัวใจเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนคนปั๊มนะคะทุก 2 นาที แล้วก็จะมีการฉีดยากระตุ้นหัวใจทุก 3 นาทีนะคะ ก็คือปกติเราก็จะมีคนคอยบอกอะค่ะว่าเปลี่ยนคนปั๊มฉีดยาอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดเรามีเครื่องตรงนี้เข้ามาช่วยก็จะช่วยงานในการช่วยชีวิตคนไข้ได้อะค่ะ ก็เลยคิดเกิดแนวคิดนี้ขึ้นมาค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้แบบฉบับจับเวลา ซึ่งจะเห็นว่าเวลาบางครั้งเนี่ยเราต้องตื่นเต้นกับการดูแลคนไข้ และต้องปั๊มหัวใจต้องมีการ concentrate กับเรื่องอื่นที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเวลาเนี่ยไม่ตรงแน่นอน ก็จุดประกายไอเดียว่าทำยังไงดีน้องน้ำผึ้ง <laughs> อยากให้มีเครื่องหนึ่งที่จะจับเวลาให้เราถ้ามีจะดีมากเลยนะครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งน้ำผึ้งบอกว่าพี่ยอดน้องทำได้ละนะครับแล้วเอามาให้ดูพวกเราเอาลองมาทดลองใช้ในรุ่นแรกๆก็รู้สึกว่าดีใจฮะแล้วบอกว่ามันจับเวลาได้จริงๆด้วยไอเดียง่ายๆอำนวยให้บุคลากรในทางการแพทย์และพยาบาลเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ตัวคนไข้เองก็ได้รับประโยชน์มากๆจากตรงนี้เมื่อเวลาที่ หัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต